สวัสดีครับ สวนไผ่แทนคุณนะครับผม วันนี้นะครับก็ฝนตกนะครับ ก็ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ประมาณเที่ยงนิดๆครับ ฝนเพิ่งหยุดนะครับ เพิ่งหยุดก็คือ ไม่ลงเม็ดแล้วนะครับ แต่ว่าอากาศก็ยังครึ้มๆอยู่นะครับผม เลย ได้ลงมาที่สวนไผ่หลังบ้านนะครับวันนี้จะพามาดูนะครับไอ้ ไผ่นะครับ ไผ่ดำชวานะครับ ตัว Java Black นะครับผม ซึ่ง ที่สวนของผมเนี่ยจะมีอยู่ 2 ต้นนะครับผม เพิ่งลงปลูกได้ไม่นานนะครับ ก็ไม่น่าจะเกิน 2 เดือนนะครับ ที่ผมลงปลูกไป ก็ตอนแรกนะครับที่ผมสั่งซื้อมานะครับ ผมก็คิดว่าผมจะใส่ไว้ในตะกร้านะครับ ก็คือถุงดำขนาดใหญ่ ตอนแรกก็ จะเอาลงในตะกร้าไว้นะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงให้เขาโตนะครับ ใน โตได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าน่าจะโตได้ดีกว่าอยู่ในถุงดำแล้วก็ ถึงฝนที่จะถึงเนี้ยค่อยจะลงปลูกนะครับ แต่มีช่วง2อาทิตย์ 2 อาทิตย์แรกครับที่ผมลงไปนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าเราให้น้ำนะครับเขา ต่อเนื่องสม่ำเสมอเขามีการแทงหน่อนะครับ แทงหน่อขึ้นมา เร็วเหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างที่มีความรู้สึกว่ามันโตเร็วครับ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่ได้ละก็ควรที่จะเอา ไผ่ตัวนี้นะครับ ลงปลูกดีกว่า ก็เลยตัดสินใจนะครับ เอาลงปลูกนะครับ ท่ามกลาง ช่วงปีใหม่นะครับ เพราะว่าคิดว่ารดน้ำไว้ดีกว่าอยู่หลังบ้านนะครับ ก็มี สปริงเกอร์มีน้ำรดนะครับ ใช้น้ำประปารดนะครับ น่าจะโตได้เร็วกว่านะครับ ผ่านมานะครับ2 เดือนกว่านะครับ ก็เลยอยากให้มาดูว่า มันก็ค่อนข้างที่จะโต พอสมควรนะครับ คิดว่าถ้ายังอยู่ในตะกร้าก็น่าจะยังไม่ได้โตขนาดนี้นะครับ สำหรับนะครับลำนี้จะเป็นลำที่เพิ่งได้มาเมื่อประมาณ ยังไม่ประมาณ2 อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์ได้นะครับสำหรับลำนี้นะครับเป็นลำแรกนะครับของเขาจากกิ่งที่แบบ เท่านี้ครับจากกิ่งแค่นี้ครับ ที่เอามาปลูกนะครับ ซึ่งถือว่าโตได้ดีนะครับ ในลักษณะของ ตัว Black Java นี้นะครับ ก็คิดว่าเป็นไผ่ ใช้ลำนะครับไผ่สวยงามนะครับ ชนิดหนึ่งซึ่ง ลักษณะการที่นำมาปลูกนะครับ แรงบันดาลใจที่อยากนำมาปลูกก็คือ 1 ด้วยกอนะครับที่สวยแล้วก็ลำที่ มีเสน่ห์นะครับของเขาก็คือลักษณะสีดำหยาบๆของเขานะครับ แล้วก็ลำไม่ได้มีขนาดที่จะใหญ่มากเกินไปนะครับ อันนี้พอเห็น ลำนะครับในรูปนะครับก็ชอบเลยนะครับ ก็เฮ้ยสักวันหนึ่งถ้าเรามีกำลังซื้อหรือว่ามีโอกาสที่จะได้นำมาเป็นเจ้าของก็ควรจะหามา แล้วผมก็เริ่มหาข้อมูลมานะครับ แล้วก็ได้มาปลูกที่สวนนะครับจำนวน2ต้นนะครับผม สำหรับตัวไผ่ดำชวานะครับเป็นไผ่ที่ เป็นหนึ่งในไผ่ดำนะครับที่ผมมีอยู่เพราะว่าที่สวนผมก็จะมีไผ่ตรงหม้อสีดำนะครับแล้วก็ไผ่ดำตีมอนะครับผมแล้วก็ตัวนี้แหละ ไผ่ดำชวานะครับซึ่งผมก็มีอยู่ประมาณ3ตัวนะครับสำหรับไผ่สีดำนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงนะครับว่าเดี๋ยวจากที่เราทำคลิปตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆว่าลักษณะลำลักษณะเขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมก็จะขอโชว์นิดนึงนะครับว่า ช่วงที่แล้งๆเมื่อกี้ครับแล้งมากนะครับก่อนที่ฝนจะตกมา3วันเนี่ยคือหลังจากที่ น่าจะฝนไม่ตกนะตั้งแต่หลังพฤศจิกายนเป็นต้นมานะครับก็คือไม่มีฝนเลยนะครับซึ่งผมก็ใช้วิธีเอา ฟางข้าวนะครับที่ได้จากการเกี่ยวข้าวมาคลุมโคนนะครับ ก็มาเรื่อยๆเมื่อวานนะครับแอบมาเดินดูนิดหน่อยนะครับจะเห็นว่า ลำนี้นะครับยังโตไม่เท่าไหร่นะครับใบยังคลี่ไม่หมดดีนะครับก็เดี๋ยวได้โชว์นิดนึง อาจจะไม่เห็นนะครับ นี่ เดี๋ยวนะครับคลี่ดีก่อนเดี๋ยวจะโชว์ นะครับ ผมได้ นะครับ ผมได้หน่อมาอีกหนึ่งหน่อแล้วก็ขนาดก็คือใหญ่กว่าลำนี้นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูทั้งสองกอเลยนะครับอยู่ใกล้กันว่าจะเป็นยังไง แล้วเราค่อยมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับผมจากเมื่อกี้นะครับที่ผมให้ดูนะครับว่าผมมี หน่อได้หน่อมาเพิ่มนะครับอยู่ใต้ฟางที่ผมคลุมนะครับมาหนึ่งหน่อแต่เมื่อกี้ผม <laughs> เปิดดูอีกนิดนึงนะครับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมได้หน่อ <laughs> ไม่ใช่หน่อเดียวนะครับเพิ่มมาอีก2หน่อนะครับจะให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้เขาอยู่ใต้ฟางนะครับเนี่ยครับเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นประโยชน์ของฟางข้าวนะครับที่ผมใช้เอามาคุมโคลนไผ่ที่ปลูกใหม่นะครับเพราะว่า มันน่าจะคุมความชื้นได้ดีแล้วก็ ฟางข้าวที่มันหมักนะครับมันก็จะเก็บความชุ่มชื้นแล้วก็เป็นปุ๋ยให้กับ หน่อไผ่ต่อไปนะครับผมสำหรับโคนไผ่ตัวนี้นะครับโอ้หน่อสวยมากๆเลยนะครับดู อันนี้ผมหวง ค่อนข้างจะหวงเลยนะครับ ได้มา2หน่อนะครับเท่ากับว่าได้ลำใหม่มาแล้ว3หน่อใหญ่ๆนะครับ ก็โอเคน่าจะลำใหญ่กว่า ลำเดิมนะครับเดี๋ยวจะดูรอบๆนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุมไว้นะครับ ต้นไผ่ Java Black นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นไผ่ ลำสีดำนะครับก็ แต่ตอนนี้ที่ออกมาใหม่ก็ แต่ตอนที่ออกมาใหม่นะครับลำก็คือจะยังไม่เป็นสีดำนะครับผม นี่นะครับ ส่วนประมาณนี้นะครับ ดูจากความสูงนะครับ ก็เริ่มที่จะ น่าจะเกือบ2 เมตรได้แล้วนะครับ ยอดปลายนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูอีกกอหนึ่งที่มีนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่ง ซื้อมาพร้อมกันนะครับผม ก็ มีหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ1หน่อ นี่ไงนะครับ แต่ข้างล่างไม่รู้ว่าจะมีหน่อเล็กๆอีกมาหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมติดแท็กใหม่ไว้ ไผ่ดำชวา Black Java นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแท็กเดิมจากเจ้าของนะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็เริ่มจะเลือนแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูไหมว่าจะมีไหมครับ <laughs> เผื่อฟลุกว่ามี อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับ อันนี้ต้นจะเล็กกว่าต้นเมื่อกี้นะครับมันหาหน่อไม้ไงไม่รู้ โอเค ยังไม่มีนะครับ นี่ครับประโยชน์ของฟางนะครับ คุมความชื้นให้กับต้นไม้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ ไม่น่าที่จะมองข้ามกันนะครับผม โห เดี๋ยวผมจะมาสรุปกันต่อนะครับสำหรับตัว ไผ่นะครับ ไผ่ดำชวานะครับ ซึ่งคิดว่านะครับก็ ที่ผมมีปลูกติดสวนไว้เพราะว่าชื่นชอบนะครับ ในเรื่องของลำที่สวยงามนะครับผม ส่วน ขนาดของกอนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่ผมปลูกใหม่นะครับ ก็ จะมีขนาดแค่ยังไม่โตดีเท่าไหร่นะครับ ทั้ง2กอนะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักประมาณ 2-3 ปีนะครับ ในการ สร้างระบบ กอที่สวยงามขึ้นมานะครับ สำหรับไผ่ของผม2กอนี้ก็คิดว่าจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับ ก็ มีการให้ปุ๋ยนะครับ ให้น้ำอาจจะให้เป็นพิเศษกอไผ่ที่อยู่ในแปลงนะครับ เพราะว่าแปลงหลังบ้านนี้จะมีระบบน้ำนะครับ ก็คือลดกันทุกวันนะครับ วันละครั้งนะครับ ถ้าลดเช้าก็เย็นก็ไม่ต้องนะครับผม ส่วนปุ๋ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเน้นที่ปุ๋ยคอกนะครับ ก็มีการให้ปุ๋ยคอกแล้วครับไปแล้วนะครับ 2-3 ครั้ง แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ผม ทำอยู่เสมอก็คือตัว ใช้ฟางข้าวนะครับ เอามาคลุมโคนนะครับ เพื่อเก็บความชื้นแล้วก็สังเกตนะครับว่า เขาจะ มีความ ดูดความชื้น เก็บความชื้นแล้วก็ มีการย่อยสลายแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยให้กับไผ่ของเราได้นะครับ น่าจะเป็นต้นไม้ทุกชนิดแหละนะครับถ้าได้มีความชุ่มชื้นนะครับสำหรับ ไผ่ดำชวานะครับ ผมก็ตัว Black Java นี้ก็เป็นไผ่ที่มาจากต่างประเทศนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มองหากันก็ ช่วงนี้ก็ ราคาก็น่าจะสูงอยู่นะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับอันนี้ก็ ลองหามาปลูกดูกันนะครับชื่อว่าใน Facebook ใน หลายๆสื่อนะครับก็มีแบ่งปันนะครับก็ลองติดต่อดูนะครับสำหรับของผมนะครับไผ่ดำชวานี้ก็หวังนะครับว่าจะได้เห็นลำสวยๆในแปลงของตัวเองนะครับแล้วก็จากการที่เราใส่ใจนะครับในการปลูกในการดูแลนะครับผมจากวันนี้นะครับอาจจะเป็นแค่ ต้นหญ้ากอหญ้าเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายแต่ผมเชื่อว่าในอนาคตนะครับไผ่ ดำชวาของผมนี้นะครับน่าจะ สร้างนะครับความสวยงามแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์รวมทั้ง นำเพื่อนใหม่นะครับหลายๆท่านมาพบมาเจอกันนะครับ อย่างที่บอกไม้ไผ่ให้อะไรก็มาก มากกว่าที่เราคิดนะครับผมเชื่อเช่นนั้นนะครับเพราะว่า ปัจจุบันนี้ผมก็มีเพื่อนๆนะครับเข้ามาหามากมายได้เพื่อนใหม่ที่ชื่นชอบในไม้ไผ่เช่นกันนะครับแล้วก็มีรายได้นะครับเสริมนะครับยังไม่ได้เป็นอาชีพหลักนะครับก็ยังเป็นรายได้เสริมอยู่นะครับผมก็ถือว่าพอใจนะครับ ถึงมันจะไม่ได้มากมายอะไรแต่ก็ยินดีนะครับผมที่ได้รับนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับอย่างที่บอกพามาแนะนำดูไผ่ดำชวา Java Black นะครับก็อนาคตจะเป็นยังไงนะครับรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับอภิวัฒน์นะครับสวนไผ่แทนคุณนะครับต้องขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับจนจบนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอ ลาไปก่อนนะครับก็ก่อนจะรีบจบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับผมทางช่อง YouTube Facebook นะครับแล้วแต่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ